วันนี้ถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติ เนื่องจากอาป้ามีเวลามารับลูกที่โรงเรียน เนื่องจากคุณครูที่โรงเรียนแจ้งมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าอินท็อกต้องตรวจสุขภาพครบ 3 ปีแล้ว
뭐, 피어, 피어, 뭐?
응, 병원. 이제 병원 가야 돼.
진짜?
그래, 진짜.
엄마,
응?
야야야, 집 끼끼
여기 있어요?
네.
어, 어린이집 여기?
네.
아, 엄마 모르겠어.
어머님 까까 먹었어요.
진짜요? 많이 먹었어?
네.
맛있어?
네.
잘한다. 인덕이 가자. 병원 가자. 건강 체크해요.
그렇게 걸까?
응.
열 있자?
응? 열 없어. 그냥.
그냥?
네, 그냥 체크해봐요. 열 없죠? มาถึงโรงพยาบาลตรวจสุขภาพก็ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงก่อนเลย ย้านเด้นี่แต่บ่กล้าให้เพราะว่าพ่อมานำ
언니 선생님 안 할게. 잡고 있어. 잠깐만 서 있어. 고개만 살짝만. 아빠 보고 있어. 아빠 인덕이 아빠.
아빠 봐.
그렇지, 아빠. 머리 둘레도 한 번만 볼게요. 인덕이 머리 얼마나 컸는지 한 번만 볼게. 네. 말이랑 이런 건 되게 다 잘해요, 아버님?
นี่เป็นการตรวจสุขภาพปกติของเด็กเกาหลีเมื่อครบ 24 เดือน 36 เดือนต้องมาตรวจสุขภาพ ตรวจในรอบนี้อินท็อกตรวจในรอบ 36 เดือน คุณหมอเขาจะตรวจให้เราอย่างละเอียดเลย ทั้งหู ปาก คอ จมูก แหย่ๆ ยัดๆ เข้าไป เพิ่นก็สิอยากไห้อยู่เด้ แต่เพิ่นบ่กล้าไห้เพราะว่าพ่อมา ถ้าแม่นมากับแม่น่ะบ่ไห้ตั้งแต่เห็นประตูโรงพยาบาลแล้ว ขั้นตอนแรกของการตรวจสุขภาพของอินท็อกผ่านไปด้วยดี คุณหมอบอกว่าอินท็อกไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่น้ำหนักค่อนข้างน้อย ต้องเร่งทำน้ำหนัก เฮ็ดจั่งใดดีล่ะบัดทีนี้ลูกข่อยมันละบ่ค่อยกินข้าว รอบนี้อายุครบ 36 เดือน ต้องฉีดวัคซีนด้วยหนึ่งเข็ม
네, 엄마 여기. 오, 잘해. 인덕이 잘해요.
รอบนี้แอบเก่ง อาป้ามาด้วย ฉีดวัคซีนไม่ร้องไห้เลย คุณหมอปลอบใจด้วยแคนดี้หนึ่งเม็ด ตรวจสุขภาพเรียบร้อย เราก็ย้ายมาที่โรงพยาบาลตรวจฟันต่อ ที่เกาหลีโรงพยาบาลเขาจะแยกกัน เขาจะไม่ได้เอามารวมกันเหมือนบ้านเรา ปวดหัวมัวเก้า ตรวจสุขภาพ สิทำฟันก็ต้องแยกกันไปคนละหม่องละที่จ้า
우와. 엄청 최고네. 우와.
เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อย อาป้าปลอบใจคนเก่ง ถามอินท็อกว่าอยากกินอะไร ตอบออกไปแบบบ่ลังเล อยากกินพิซซ่า 안녕하세요.